สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในรายการ ไอ จี เอ็ม ที วี นะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโปรมาตาเกมวาร์ดครับ <laughs> อยากรู้ใช่ไหมว่าโปรยังไง เดี๋ยวเราไปดูเลยนะว่าเราจะโปรไง ตาบอดข้างหนึ่ง ฮ่า โอเค ติดตามชมกันว่าวิธีโปรเกมวาร์ดมันโปรไง และทำวิธีไหน ไปดูกันเลยครับ วันนี้ที่ผมมาแจกเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เล่นนะครับ ฮะ แต่เขาบอกไว้เลยว่าต้องรูทเครื่องด้วยนะ อย่าลืมรูทกันล่ะ โอเค งั้นผมเอาไปละ เจอกันข้างใน โอเค
อึ๊บอ่าแป๊บนึงนะ ใจเย็นใจเย็น อยู่ตรงโต๊ะคอม โอเค โอเคมา เราทำอะไรกัน โปรเกมวาใช่ไหมเนี่ย โปรมาตะใช่ไหมโอเค วันนี้มาสอนแล้วนะครับ sub กี่เท่าไหร่ sub ไม่เท่าไหร่เอง โอ้โห sub ไม่ถึงสามร้อยเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง โอเคมาต่อเลยนะครับ sub ก็ไม่ถึงสามร้อยไลค์คลิปนั้นก็ไม่ถึง นะ <coughs> โอเค วันนี้ผมมาสอนละอ่ะอย่าลืมนะชื่อช่องผมอะ ไอ จี เอ็ม ที วี นะครับ ชื่อเต็มก็ iGamer นะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับให้คุณไปโหลด เนี่ย ตัวนี้มานะครับ หาโหลดทาง Play Store ไปโหลดเอาเองนะครับ แล้วก็รูทเครื่องด้วยด้วย King Root แล้วก็เกม Vast Survival โอเค ไปทำเลย อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับ ลิงก์เป็นลิงก์ลิงก์โหลดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำการตัดคลิปแป๊บนึงนะ โอเคนะครับ นะ มาต่อเลย เมื่อคุณเข้ามาในลิงก์เสร็จแล้วนะครับ นั่นก็คือลิงก์อันนี้ครับ เมื่อคุณกดเข้ามานะครับ คุณจะเห็นรูปดาวน์โหลดนะครับ ข้างบนที่เป็นรูปสีขาวนะครับ ข้างๆลงชื่อเขาใช้ กดไปครับ กดไป อ่า แล้วเดี๋ยวรอมันโหลดก่อน ดาวน์โหลดทางไหนนะครับ โอเค ตอนนี้กำลังเริ่มดาวน์โหลดนะครับ อ่า ผมก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยโดยที่ไม่ตัดคลิปด้วยใช่ไหมเนี่ย อ่า ไอ้นี่อย่าไปสนใจนะครับ ไอ้ข้างบนนี่อย่าไปสนใจครับ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม โอเค อย่างแรกนะครับ ให้คุณเข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์นะครับ จัดการไฟล์นั่นเอง หรือว่าจะเป็น อี เอส ไฟล์ ก็ได้นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วคุณหานะครับ ที่คุณโหลดมานะครับ มันอยู่ไหน หาเลยครับ หาเลย ดาวน์โหลดอะ เขาว่าดาวน์โหลดอะอยู่ไหนอะ เฮ้ย เลยมั้ง อ่า นี่ไง นะ จากนั้นคุณจะเห็นไอ้ข้างบนเนี่ย สีฟ้าคลุมอยู่ กดเข้าไปครับ แล้วคุณย้ายสองไฟล์นี้นะครับ กดคัดลอกครับ คัดลอก คัดลอกไปที่ การ์ด แล้วก็หาคำว่า เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หาก่อน โอเค นี่ครับ ไทเทเนียม ไทเทเนียม backup backup อะไรเนี่ยครับ เนี่ย อันเนี้ยครับ เอ้ย ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ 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 เนี่ย สีฟ้าคลุมนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วกดวางครับ พอคุณกดวางเสร็จปุ๊บ ให้คุณเข้าไปที่ตัว ไทเทเนียม backup นะครับ backup หรืออะไรนี่แหละนะครับ กดเข้าไป โอเค คุณเลื่อนไปที่ตรงกลางนี้นะครับ backup เนี่ย backup เนี่ยครับ backup restore นะครับ เห็นไหมข้างบนอ่ะ เออ เลื่อนลง เลื่อนไปหาเกมวัด เลื่อนไปหาเกมวัด เลือก restore นะครับ restore สีฟ้าเห็นไหม กดไปเลย แล้วก็รอมัน อ่ะ เสร็จละ กดออก กดออกให้หมดทุกอย่าง เข้าเกมวัด แล้วเข้าเกมวัดเดี๋ยวตัดเลย โอเคนะ เข้ามาในเกมวัดแล้ว ชื่อ ชื่อนี้จะเป็นของคนอื่นนะ ไปไอ้นี่เอาเอง ไปเปลี่ยนชื่ออะไรเอาเองนะ ปกติทุกอย่างนะ กด enter ไป Enter Enter นะเออกดเข้าไป <laughs> นะครับ โอเค ถ้าคุณจะงงใช่ไหม auto มันจะเป็นภาษาเนี่ย ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับ คุณต้องเลือกเป็นอันที่สองนะครับ เอเชียสิงคโปร์นะครับ เลือกเป็นอันที่สองนะครับ มันจะปรับเป็นภาษาไทยนะครับ เลือกอันสองนะ อ่า อย่างอื่นน่าจะปกติทุกอย่างนะ นะครับ อ่า ลองเข้าเซิร์ฟดู เดี๋ยวเข้าไปคุณต้องรีบปรับภาพเลยนะสำหรับคนเครื่องกาก รีบปรับภาพเลย เข้าไปปุ๊บรีบกดปรับภาพ ให้มันต่ำเลย เป็น very low เลย แล้วก็ปรับหญ้าออก แล้วก็ปรับอะไร ตามใจเลย โอเค ก็บอกทุกอย่างละขี้เกียจเข้าเซิร์ฟครับ ถ้าคลิปนี้ ไม่ใช่ถ้าคลิปนี้ดิ ช่วยอ่ะ ให้ช่วยกันอ่ะ เออ อ๋อ หาย โอเค ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะ นะครับ ถ้าชอบอ่ะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยล่ะ ว่าเป็นไงกันบ้าง ใครทำตรงไหนไม่ได้ อะไรยังไง นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และแชร์ และก็ คอมเมนต์ใต้คลิป